ฉันยังจำช่วงชีวิตในวัยเด็กได้ดี หากมีใครถามฉันว่า หนูชื่ออะไรจ๊ะ ฉันก็จะยืดอกของฉันขึ้น พร้อมกับกล่าวด้วยเสียงอันดังฟังชัดว่า หนูชื่อยุวกาชาดค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ประเทศไทยได้เกิดวิกฤตการณ์ปากน้ำ มีการรบและยิงต่อสู้กันขึ้นอย่างรุนแรง ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก แต่กลับยังไม่มีองค์กรใดทำหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้เป็นกิจจลักษณะ ดังนั้นจึงมีสตรีไทยกลุ่มหนึ่ง นำโดยท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์เป็นหัวหน้า ได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ขอให้ทรงเป็นชนนีบำรุง ในการที่จะตั้งสภาการกุศลเพื่อช่วยเหลือทหารผู้บาดเจ็บ เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระราชดำริว่าเป็นความคิดที่ต้องด้วยแบบอย่างอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย จึงทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก กิจการของสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามดำเนินเรื่อยมา และมีการเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นสภากาชาดสยาม ตามอย่างประเทศอื่นๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครั้นภายหลังการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รับสนองพระปณิธาน สืบทอดกิจการกาชาดในประเทศ สืบต่อสมเด็จพระบรมชนกนาถ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงดำรงตำแหน่งอุปนายกผู้อำนวยการสภากาชาดสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สันนิบาตสภากาชาดและสภากาชาดสยาม ได้ร่วมมือกันจัดให้มีการประชุมสภากาชาดฝ่ายบูรพประเทศครั้งที่หนึ่งในกรุงเทพมหานคร เพื่อพิจารณาหารือการทำงานในเวลาสันติไม่มีสงคราม โดยหนึ่งในงานที่พิจารณาเห็นว่าเหมาะ คือการอบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นพลเมืองดี มีอนามัยดี มีใจเมตตากรุณา รู้คุณคน และไม่นิยมการศึกสงคราม ต่อมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตได้เชิญจางวางเอกเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี นายพลโทเจ้าพระยารามราคบ นายกองเอกพระยาไพศาลศิลปศาสตร์ นายแพทย์เอ็มอีบาร์นส์ เพื่อปรึกษาหารือเรื่องการตั้งสภากาชาดสำหรับเด็ก
สภากาชาดบางประเทศ ได้จัดตั้งสภากาชาดสำหรับเด็กขึ้นแล้ว คงถึงเวลาที่ประเทศสยามของเราจะได้จัดตั้งขึ้นบ้าง
เด็กๆของเราจะได้รู้จักรักษาอนามัยส่วนตน
ถูกต้องของคุณหมอ ข้าพเจ้าเห็นว่าควรจะใช้โรงเรียนเป็นสถานที่ตั้งต้น เช่นเดียวกับกิจการลูกเสือ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าก็จะขอฝากภารกิจของอนุสภากาชาดให้กับคุณพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เนื่องจากเป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา ทั้งกระทรวงก็ยังดูแลกิจการลูกเสืออยู่ก่อนแล้ว คิดว่าคงมีความถนัดใช่หรือไม่
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ด้วยในชั้นหลังนี้สภากาชาดบางประเทศได้ดำริจัดตั้งกาชาดแผนกเด็กขึ้น เรียกตามภาษาอังกฤษว่า Junior Red Cross โดยเกลี้ยกล่อมเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เข้าเป็นสมาชิกด้วยความประสงค์ที่จะปลูกฝัง เพาะนิสัยให้มีใจเมตตากรุณาต่อมนุษยชาติ ให้เป็นพลเมืองดี มุ่งทำประโยชน์ให้แก่ชนหมู่มากและให้รู้จักทำการงานเป็นกิจจลักษณะ อาศัยเหตุดังกล่าว เห็นว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่สภากาชาดสยาม จะต้องกระตือรือร้นจัดตั้งกาชาดสำหรับเด็กขึ้นบ้าง ซึ่งควรจะเรียกว่า อนุสภากาชาด เพื่อจะได้เป็นที่เชิดชูเกียรติยศของชาติบ้านเมือง ในการดำเนินกิจการทันสมัยนิยมของโลก ไม่ล้าหลังสืบไป ในที่สุด กิจการยุวกาชาดจึงได้รับการสถาปนาขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ดังหนังสือของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต อุปนายกผู้อำนวยการสภากาชาดสยาม ที่ทรงมีถึงกรรมการสภากาชาดสยาม ปรึกษาเรื่องการจัดตั้งกองอนุสภากาชาด ซึ่งมีใจความดังเมื่อข้างต้นนี้ ในที่สุด ฉันก็ได้เริ่มเข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ที่โรงเรียนราชินีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า กิจกรรมในวันแรกเรียกกันว่า พิธีเข้าประจำหมู่ และฉันก็ได้รับเกียรติจาก หม่อมเจ้าหญิงพิจิตรจิราภาเทวกุล คุณครูใหญ่ มาดำรงตำแหน่งนายกหมู่ให้เป็นท่านแรก พิธีเข้าประจำหมู่เป็นพิธีที่สำคัญของสมาชิกอนุสภากาชาด โรงเรียนที่จัดตั้งหมู่อนุสภากาชาด จะต้องจัดให้มีขึ้นอย่างน้อยปีละครั้ง ในภาคแรกของปีการศึกษา เพื่อให้นักเรียนใหม่ที่สมัครเป็นสมาชิกได้ปฏิญาณตน สำหรับพิธีในครั้งแรกนี้ เป็นที่น่าปลื้มปิติเหลือเกิน ที่สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเสด็จเป็นองค์ประธาน และสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระนครสวรรค์วรพินิต เสด็จมาร่วมทอดพระเนตรด้วย และเพียงไม่กี่ปีนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ดูเหมือนว่าความตั้งใจในการให้กำเนิดชั้นขึ้นมาจะเริ่มผลิดอกออกผลเป็นครั้งแรกแล้วล่ะค่ะ อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว สมาชิกอนุสภากาชาดชั้นตรี เพื่อนของเธอผู้นี้ได้สร้างคุณงามความดี เขาได้ยอมเสี่ยงชีวิต กระโดดลงคลองไปช่วยเด็กที่กำลังจะจมน้ำ นับเป็นการกระทำที่เสียสละอย่างยิ่ง ทางสภากาชาดสยามจึงได้จัดส่งเหรียญกาชาดสรรเสริญ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง ขอให้เก็บเหรียญนี้ไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีของเธอ และเป็นเกียรติเชิดชูวงศ์ตระกูลของเธอสืบไป
ในสมัยแรกเริ่ม หลักสูตรที่ฉันถูกวางมานั้น มีการจัดแบ่งชั้นยศสมาชิก ในยุคนั้นฉันถูกแบ่งออกเป็นสามระดับคือ สมาชิกชั้นตรี ชั้นโท แล้วก็ชั้นเอก สำหรับสมาชิกในชั้นตรีนั้น จะต้องเรียนรู้ โดยมีการแบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่หมวดหมู่ คือ หนึ่ง ความรู้ เช่นต้องจำกติกาอนามัยได้ทั้ง สิบสอง ข้อ หรืออ่านหนังสือหน้าที่พลเมืองที่ดี
หรือเมื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะแล้ว หรือเมื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะแล้ว จงล้างมือให้สะอาด
สอง การเป็นพยาบาล เช่น ต้องรู้จักการห้ามเลือด หรือการรักษาแผลไฟไหม้ สาม การบ้าน เช่น การรักษาผมให้สะอาด เก็บกวาดเช็ดถูบ้าน สี่ การช่วยเหลือ เช่น รู้จักปรนนิบัติผู้ป่วย การปลูกต้นไม้ หรือการดูแลเด็กเล็กโดยความยากง่ายในบทเรียนจะลดหลั่นกันไปตามระดับชั้นของสมาชิก หลักสูตรในลักษณะแบ่งระดับชั้นตรี โท เอกของฉัน ถูกพัฒนารายละเอียดเรื่อยมา แม้ในที่สุดจะถูกยกเลิกในเวลาต่อมาก็ตาม ในแง่ของการปกครองดูแลและให้ชื่อกับชั้นนั้น ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งตามแต่ละยุคแต่ละสมัย แม้ในช่วงเริ่มแรก ฉันจะอยู่ในความดูแลของกระทรวงศึกษาธิการโดยตรง แต่เมื่อมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กระทรวงศึกษาก็ได้มอบหมายให้กรมพละศึกษาเป็นผู้ดูแลกองอนุสภากาชาด ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวยุคสงครามโลกครั้งที่สอง สภากาชาดไทยได้เปลี่ยนชื่อจากกองอนุสภากาชาดเป็นกองอนุกาชาดโดยตัดคำว่าสภาออกไป และในส่วนของเครื่องแบบนั้นก็ถูกยกเว้นเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอันเนื่องมาจากสงคราม วันเวลาหมุนเวียนผันเปลี่ยนไปตามวัฏจักรแห่งชีวิต เช้าวันหนึ่ง ฉันยืนสำรวจตัวเองอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ เห็นภาพตัวเอง คือเยาวชนที่สดใส แววตาเจิดจำรัส บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นในชีวิต ที่พร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อประกอบภารกิจอันจะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ซึ่งแม้พระบรมวงศานุวงศ์เอง ก็ร่วมเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของเหล่าอนุกาชาดเช่นกัน เป็นผลให้ชื่อเสียงของฉันในยุคนั้น ยิ่งเป็นที่รู้จัก เนื่องจากมีพระบรมวงศานุวงศ์เป็นแบบอย่างที่น่ายึดถือตาม การดำเนินกิจการอนุกาชาดได้เจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงข้อบังคับสภากาชาดไทยว่าด้วยอนุกาชาด ข้อระเบียบต่างๆ พัฒนาหลักสูตรตามแผนการศึกษาแห่งชาติ ตลอดจนการจัดทำหลักสูตรการอบรมต่างๆ กิจการเหล่านี้จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชน เจ็ดถึงสิบแปด ปี มาเรียนรู้ แม้กิจการจะเติบโตขึ้นเพียงไร กิจการก็แคบอยู่เพียงนักเรียนที่เรียนอยู่ในสถานศึกษาเท่านั้น ฉันจึงเสนอแก่พ่อแม่ของฉันว่า ฉันอยากก้าวเดินไปสู่โลกกว้างมากกว่านี้ ดังนั้นในวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฉันจึงได้เปลี่ยนชื่อจาก กองอนุกาชาดเป็นกองยุวกาชาด
อ่าขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนคนด้านหลังก้าวเท้าขวาค่ะ ไปด้านหน้าระหว่างขาของเพื่อนอ่าแล้วเอามือจับไหล่ค่ะ
วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้มีการขยายอายุของผู้ที่จะมาเรียนรู้จาก เจ็ดถึงยี่สิบห้า ปี เป็น เจ็ดถึงสามสิบ ปี ครอบคลุมถึงเยาวชนทุกคนที่มีความสนใจในกิจกรรมยุวกาชาดและกิจการของสภากาชาดไทย จากประวัติความเป็นมาของฉันที่กล่าวไปแล้วในตอนต้น คงจำได้ว่าฉันมีชาติกำเนิดมาจากความเห็นชอบของสันนิบาตสภากาชาด ที่สนับสนุนให้สภากาชาดประเทศต่างๆทั่วโลก จัดตั้งกาชาดสำหรับเด็ก จึงกล่าวได้ว่า ปู่ย่าของฉันคือสหพันธ์สภากาชาด ซึ่งได้มีลูกหลานแตกแขนงไปเติบโตยังประเทศต่างๆทั่วโลก ดังนั้นฉันจึงมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนพี่น้องในประเทศต่างๆมากมาย อันเป็นวัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่งของยุวกาชาด คือการสร้างสัมพันธภาพกับยุวกาชาดทั่วโลก เข็มนาฬิกาได้หมุนเปลี่ยนกาลเวลาพร้อมไปกับหน้าปฏิทินที่พลิกผ่าน และผันพาเส้นทางการเดินทางอันแสนยาวนานของฉันมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับตัวฉันอีกครั้ง เมื่อรัฐบาลประกาศปฏิรูประบบราชการไทย การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นส่งผลให้งานของลูกเสือ ยุวกาชาด และสารวัตรนักเรียน ได้ย้ายไปอยู่ในอ้อมอกของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และยกฐานะขึ้นเป็นสำนักการลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน ยังผลให้ตัวฉันได้กลับมาสู่อ้อมกอดของบุพการีที่แท้จริง คือสภากาชาดไทย และยังคงได้รับความอบอุ่น ความเมตตา จากเลขาธิการสภากาชาดไทยที่ชื่อว่า นายแผน วรรณเมธี ผู้กอบด้วยความรู้และคุณธรรม ในการขับเคลื่อนงานของสภากาชาดไทย ให้เป็นองค์กรที่ช่วยบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย แก่ประชาชนทุกคนของประเทศ อย่างเต็มกำลังความสามารถ เหมือนที่เคยเป็นมาโดยตลอด หากจะนับย้อนกลับไปตั้งแต่ปีที่ฉันถือกำเนิดขึ้นมา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จวบจนถึงวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉันก็มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี และในวันนี้ วันที่สภากาชาดไทย ได้มีการเปลี่ยนแปลงสายบริหาร มาสู่เลขาธิการสภากาชาดไทยคนใหม่ นั่นก็คือ นายเตชบุญนาค ผู้ที่กอบด้วยความสามารถและวิสัยทัศน์อันก้าวไกล จึงมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตามลำดับ รวมถึงมีการขยายโอกาสไปสู่กลุ่มเยาวชนอย่างแพร่หลายและกว้างขวาง อาสายุวกาชาดเกิดขึ้นเพื่อให้เยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ ปี ทั้งในและนอกสถานศึกษา ซึ่งมีจิตอาสาผ่านการอบรมหลักสูตรพื้นฐานของยุวกาชาด กิจกรรมอาสายุวกาชาดมุ่งเน้นการบำเพ็ญประโยชน์โดยเยาวชน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชนบท ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการและผู้สูงอายุ ทำงานเชิงรุกเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าอบรมและพัฒนาศักยภาพด้วยการปฐมพยาบาลและการดูแลผู้สูงอายุ ตลอดจนกิจกรรมการหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยเป็นต้น กาลเวลาก็ไม่อาจคร่าอุดมการณ์กาชาดที่ปลูกฝังในหัวใจของเยาวชนชายหญิงไปได้เลย การทำงานจิตอาสาของอาสายุวกาชาดจึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพอนามัย ปฐมพยาบาล หรือดูแลผู้สูงอายุเท่านั้น แต่อนาคตยังคงเดินหน้าสานต่อ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพื่อช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฝ้าระวังป้องกันภัย การพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส การทำงานหลากหลายมิติเช่นนี้ ก็เพื่อเป็นลมหายใจของชุมชนในอนาคต ด้วยอายุที่ก้าวสู่ศตวรรษ ยุวกาชาดคือ กิจกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของเยาวชน รุ่นแล้วรุ่นเล่า เต็มเปี่ยมด้วยพลังเต็มร้อย ที่พร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งน้ำใจของความช่วยเหลือ ความสามัคคี และการแบ่งปัน ยุวกาชาดจึงเป็นกิจกรรมที่ควรค่าแห่งความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ช่วยกันขับเคลื่อนภารกิจของสภากาชาดไทย และเป็นหนึ่งเดียวกับกาชาดสากล